สวัสดีครับพบกับไนท์channel เจ้าครับ วันนี้จะพามาทำอ่อมกบครับ
อ่อมกบ
อ่อมกบครับ
เดี๋ยวกำลังปิ้งปิ้งก่อนพอสิปิ้งกัน ปิ้งกบซะก่อนเด้อจ้ะสูตรข่อยเอง บ่แม่นสูตรข่อยเองดอกสูตรคุณพ่อจ้ะนี่พ่อเพิ่นพาเฮ็ดจากสุรินทร์จ้ะพ่อพ่อเป็นคนสุรินทร์เนาะเพิ่นสิเผากบก่อนให้หนังแตก แต่ข่อยก็มักได้จ้ะมันจะหอม เดี๋ยว ปิ้งกบให้มันอันเผาให้มันหนังมันใหม่ๆจักหน้อยก่อนเวลาเราไปซับแกงมันแซ่บให้น้องนายปิ้งให้ น้องนายจะเป็นคนโอ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วน้ำมันกบมันย่อยไหม แดดแดดเด้อพี่น้องเบิง แรงเลยเด้อนี่ นี่ช่วง ค่ำเลยเด้อนี่พี่น้อง ค่ำจนเทศอักขับเข่าแรงแต่เบิงแดดเด้ออ่ะ อันนี้นั่งอยู่ในโฮม นั่งอยู่ในโฮมหลังคากระท่อมมันนี่ แต่พี่น้องสังเกตแดดด้วยจ้ะแดดแห้งแห้ง นึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียว กินกับอันอ่อมกบจะเอากบไปซับก่อนมัน กบย่างที่สิอ่อมมันนี่ ซับในจักหน่อย ผักที่จะใส่ก็มีใบแมงลักมะเขือพวง มะเขือพวงก่อนแล้วก็จะมีมะมะละจ้ะ ยอดมะละ เดี๋ยวเด็ดเสร็จจะเอาไปล่างจ้ะ หน่อย สิออมกบใส่มะเขือพวงใส่มะละยอดมะละเด้อเด้อ ใส่อย่างละเล็กละน้อย มันจังแซ่บใส่หลายก็สิบ่แซ่บปานใดแต่มะละก็สิเน้นๆในจักหน่อย ใส่หลายอยู่ อืมใส่เบิดอันที่เก็บมานี่แหละจ้ะ มักกินขมๆอย่างไรจักหน่อยอมล้ม แซ่บ คืออยากมาโดนแล้วถามว่าจะเอากบมาแต่ไส ซื้อจ้า กบตลาดนั่นแหละ เมื่อวานไปยกยอแต่ลงน้ำก็เลยบ่ได้เอากล้องลงไปบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปถ่ายแต่คนมันหลายเพราะว่าหวานแหพอมันยังพ่อมันบ่ถนัดจ้ะ คนโอ้เมื่อวานนี่คนดำขึ้นแล้วก็สูบน้ำใส่นาจ้ะเมื่อวานที่ได้ปลาได้หลายน่ะ ก็สูบน้ำใส่เข่าน้ำแห้งบัดนี้ โทรให้ไปหา มีหมู่โทรชวนก็เลยพากันไป ไปแล้วก็เลยบ่ได้โทรศัพท์ไปเพราะว่าลงน้ำบ่มีผู้ใดถ่าย เมื่อวานน้องไนก็ลงหาปลานำกันจ้ะเพิ่นม่วนหลายยกยอแต่ละเทื่อนี่เต็มเต็มเพิ่นละม่วน มื้อเช้าว่าสิไปซ้ำอีก ไปแล้วคนไอ้
เขานอก
มันตายเบิดเนาะลอยตายขาวขึ้นเลยเลยบ่ได้ไปยอซ้ำซ้ำ ก็เลยพากันกลับมา บ่มีหยังไปหาบัดนี้แล้งแห้งพี่น้องแดดแดดเด้อจ้ะ เดี๋ยวหน่อยก็สิได้รดน้ำต้นไม้แล้วถ้าค่ำๆข้าวแลงแล้ว ให้มันค่ำๆสักก่อนจั่งสิรด เพราะว่ารดตอนนี้ก็คือเอาน้ำร้อนไปลวกเพิ่นนะจ๊ะ ใส่ไปเลย
ตรงนี้ดำ นี่
พอยัง คั่วกบกับพริกแกงนี่ซะก่อนสิใส่เป็นพริกแกงเผ็ดแต่พี่น้องมันสะดวกดี มันสะดวกจ้ะเพราะว่าจี้มากเด้อระเบิดเด้อใน โดนดุแล้วบ่จำอ่ะ สิคั่วกบยี่สิย่างไว้นั่นใส่กับพริกแกงใส่กับใบมะกรูดซะก่อน เพราะว่าใส่พริกแกงมันสะดวกไปหาเครื่องยากจ้ะเพราะตะไคร้ก็ตายเบิดแล้วหยุกตายเบิดแล้วจ้ะ ข่าก็ขุดบ่ลงแข็งดินแข็งจ้ะเอาเครื่องปรุงกันเด้อจ้ะ นี่ก็จะมีผงปรุงรสน้ำปลาร้านี่นะจ้ะแล้วก็ผงนัว ใส่ลงไป แล้วยังเติมน้ำจักหน่อยแล้วยังใส่ผักจ้ะ เติมน้ำนิดนึง พอพอให้ได้จักถ้วย เลยจ้ะ ไม่ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น มันนี่นะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่วก้อนมัน ใส่ข้าวคั่วไปแล้วก็จิตบท้ายด้วย ใบแมงลักหรือผักอีตูกับ ใบเอียงก็ยอดยอดของมะระนะจ๊ะยอดของมะระขี้นกอ่ะ นี่ ขมอำลำขมอำลำจักหน่อยแซ่บโอ้ยหอมเด้ เมนูนี่นานๆได้กินเป็นเป็นปีบางครึ่งปีเป็นปีสิยังได้กินเท่านึงเดี๋ยวรอรอพักสุกแป๊บหนึ่ง ข้าวแลงมันกันได้จ้ะพี่น้องตักอ่อมกบก่อน ไม่มีคนจับเนาะกล้องเราไกลไปเป้า ไกลไปกระจับขยับมา แต่สิมีออมกบมันไกลไปมีปลาทอด ไกลไปจริงๆขยับกล้องก่อน หยุดเนอะหยุดกล้องไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน ข้าว
เดี๋ยวผมขอไปตักน้ำ
มาจ้ะ เออไปตักน้ำไป อันนี้เทออกก่อนเทใส่กับตะกร้าหมาเนี่ย น้ำไก่เนี่ยไป มาจ้าพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้า ข้าวแรงข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวห่อนกับอ่อมกบ อ่อมกบ จะมีปลาทอด แล้วก็ปิ้งกบเล็กน้อยเพิ่นอยากกินปิ้งจ้ะ อันนี้บ่ อาหารเก่าสูตรน้ำไม่สมแต่มื้อนั้นแหละจ้ะแต่ก็ใส่ตู้เย็นไว้กินได้คือเก่าอยู่ประหยัดเนาะพี่น้องเนาะมันแห้งแล้งมาได้อจ้ะพี่น้องมาสดอ่อมกบน้ำกันแซ่บๆ คำใหญ่ๆไปเลย แซ่บ ขมอำลำ หอมข้าวคั่ว อืมหอมข้าวคั่วขมมะละมันแซ่บขมอำลำแซ่บ แซ่บบ้านน้องแม่ ครบยัง แซ่บอ่อมกบ ถึงไม่ผมผักบุ้ง เริ่มไปหยุดกล้องกัน แรงคักเนาะบ้านเขาเนาะ มีฝนไหนบ่หากินก็ยากกระสูบน้ำใส่หน้าเบิดแล้วปลาปูก็ได้ ปลากับไข่ ไข่เต็มท้อง ไข่ปลาแซ่บ
อ่าบอกดัง
แต่มัน บ่มีน้ำให้มันแห้งแล้งไหมพี่น้องเขาสูบน้ำแห้งอะ นกกินไปแล้ว ฝากทิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์channel หน่อยเด้อจ้า
ฝากเป็นกำลังใจให้ไนท์channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จ้า เดี๋ยวสิเก็บกับข้าวกับน้ำแล้วอิ่มเลยได้พี่น้อง
อิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวเอาคำหนึ่งก่อน เดี๋ยว สองคนแม่ลูกกับข้าวกินได้นิดเดียว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์channel เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้มันแห้งมันแรงบ่มีอันพาไปหากะสิพาอยู่บ้านจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้พบพ่อพ่อกันคลิปหน้าเด้อจ้าว่าสิพาเฮ็ดหยังอยู่หยังเฮ็ดอะไรเนาะจ้าเนาะมันแรงก็ไปหาหยังกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ไป ขอกำลังใจเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์channel เนี่ยเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าสองคนแม่ลูกกับลาส่ำนี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ